เรียกได้ว่ากลายมาเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงเลยทีเดียว กรณีมีกระแสข่าวนางภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโม เตรียมฟ้องโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินนางแบบชื่อดัง 300 ล้าน หลังจากที่โอเด็ตได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ก็ว่าจะไม่แล้วนะ แต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมาก ผู้ชายตัวปอก็แฟนเก่าเราต่อจุดๆๆทั้งบ้าน พร้อมทั้งยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกว่า พี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ ฟ้องมาจะเราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะ แม้จะเป็นเพียงข้อความสั้นๆ แต่ก็ทำเอาหลายคนสนใจอยากจะรู้เรื่องราวความรักในอดีตของเจ้าตัวกับผู้ชายตัวปอขึ้นมาทันที ต่อมาโอเด็ตได้โฟนอินเคลียร์ประเด็นดังกล่าวผ่านรายการเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะประเด็นที่แม่แตงโมจะมาฟ้อง โดยเรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่แตงโมก็ได้ร่วมชี้แจงประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้พิธีกรถามว่าความตรงๆของโอเด็ตหลายคนตกใจกับความเคลื่อนไหวล่าสุด อยู่ดีๆก็โพสต์ครอบครัวของปอตอแหลทั้งบ้าน ตอนโพสต์เราคิดอะไร อะไรคือจุดปะทุที่ทำให้เราโพสต์ข้อความแบบนี้ ซึ่งโอเด็ตได้ตอบว่าเขาเป็นแฟนเก่าหนูจริงๆค่ะ ด้วยความที่เรารู้จักเขาตั้งแต่เด็ก เราก็อยากพูดว่า if you was my exes ทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ เราพูดถึงปัจจุบันก่อนเลยค่ะ ด้วยความที่หนูคบเขามานานมากแล้ว so back in the day เขาจะรวยจริงหรือไม่จริงหนูไม่รู้ แต่ตอนนี้เรื่องทุกอย่างมันจบแล้วไงคะ ส่วนตัวเราไม่เคยแค้นเขาเลย แต่แค่งงที่คุณแม่แตงโมจะมาฟ้องหนู 300 ล้าน อันนี้เขาให้พี่ทนายคุณเดชาโทรมาหาหนูเลยค่ะ ทีมโอเด็ตคุยกับทนายเดชาค่ะ หนูก็พร้อมไง นึกออกไหม แม่จะฟ้องหนู 300 ล้าน อยู่ดีๆ หนูอยู่เมืองไทย หนูจะเดินแล้วเอาเงิน 300 ล้านไปตบหน้าคุณแม่ หนูพร้อมไง ถ้าคุณแม่ฟังอยู่อยากบอกอย่ามายุ่งกันเลย เราอยู่ของเราเฉยๆดีที่สุด เอาจริงๆ ถ้าคุณแม่อยากมายุ่งเนี่ย คุณแม่มีแต่เสียกับเสียนะคะ โดยทางทนายเดชาได้ชี้แจงเรื่องที่ทางแม่แตงโมจะฟ้องโอเด็ต300 ล้านเอาไว้ว่า ผมไม่เคยพูดเลยครับ ไม่รู้จักเลยคุณโอเด็ตเป็นใคร เมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนบอกว่าผมไปขู่หมอพรทิพย์ ผมยังไม่เคยคุยกับคุณหมอพรทิพย์เลย เกิดมาจนอายุจะ 60 แล้ว คุณแม่ไม่เคยพูดถึงคนนี้เลย คุณแม่มีงานต้องทำเยอะครับ ไหนจะงานศพ ไหนจะต้องติดตามคดีต่างๆ ไม่เคยพูดถึงเลยครับ โดยโอเด็ตได้พูดย้อนกลับไปว่า ไหนๆ คุณทนายเดชาอยู่ในสายขออนุญาตคุยได้ไหม คือเขาบอกกันว่าคุณทนายจะมาฟ้องหนู หนูก็เลยอยากถามว่าทนายจะฟ้องจริงหรือเปล่าคะ เพราะหนูไม่ค่อยทราบข่าวแบบนี้ หนูอยู่ต่างประเทศ ด้านทนายเดชายืนยัน พี่อายุจะ 60 แล้ว พี่งานเยอะมาก ขนาดเขาเชิญไปออกทีวี พี่ยังไม่มีเวลาเลยน้อง งานเยอะมาก ไม่เคยหาเรื่องใคร ถ้าใครเข้าไปในเพจจะเขียนไว้เลยว่าด่าเต็มที่เลยนะ ด่าแล้วมีความสุข พี่ไม่เคยหาเรื่องใครเลยนะ คนอย่างพี่จะไปหาเรื่องชาวบ้านเขาหรอ ขนาดคนด่าพี่พี่ยังไม่ฟ้องใครเลย ล่าสุดทนายเดชาได้เคลื่อนไหวผ่านเพจทนายคลายทุกข์ พร้อมแชร์โพสต์ข่าวจากสื่อหนึ่ง และโพสต์แคปชั่นว่า รายงานข่าวนี้ไม่เป็นความจริง คุณแม่น้องแตงโมและทนายเดชาไม่เคยข่มขู่ว่าจะฟ้องเธอจำนวน 300 ล้านบาทแต่อย่างใด และที่สำคัญคุณแม่และทนายเดชาไม่เคยรู้จักเธอ และไม่เคยพูดถึงเธอแต่อย่างใดทางโพสต์ข้อความชี้แจงเพิ่มเติมว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนตามที่มีข่าวว่าโอเด็ตอ้างว่าคุณแม่แตงโมและทนายเดชาขู่ฟ้อง 300 ล้าน ผมและคุณแม่ขอเรียนว่าเป็นความเท็จทั้งสิ้น แม่และทนายเดชาไม่เคยขู่และไม่รู้จักเธอมาก่อน